นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวเขตเทศบาลตำบลปากท่อเขตหนึ่งที่เคารพรักทุกท่าน วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลปากท่อเขตหนึ่ง โปรดเลือกนางสาวแจ่มวิริยพิพัฒน์หรือเจ๊แจ่มเบอร์สิบห้าเบอร์สิบห้าเบอร์สิบห้าพัฒนาบ้านเราตำบลปากท่อ
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม
พูดจริงทำจริง ไม่ทิ้งประชาชนขอเป็นทางเลือกใหม่จริงใจรับใช้พ่อแม่พี่น้องนางสาวแจ่มวิริยพิพัฒน์หรือเจ๊แจ่มเบอร์สิบห้าเบอร์สิบห้าเบอร์สิบห้าซื่อสัตย์จริงใจโปร่งใสเข้าถึงง่ายขอโอกาสรับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลปากท่อเขตหนึ่งซื่อสัตย์จริงใจชอบพัฒนาจิตอาสาตรงไปตรงมาต้องเบอร์สิบห้าเบอร์สิบห้าเบอร์สิบห้าขอเป็นทางเลือกใหม่จริงใจรับใช้พ่อแม่พี่น้องเลือกนางสาวแจ่มวิริยพิพัฒน์หรือเจ๊แจ่มเบอร์สิบห้าเบอร์สิบห้าเบอร์สิบห้าเป็นคนดีมีความรู้ความสามารถขออาสารับใช้พ่อแม่พี่น้องเป็นปากเป็นเสียงให้ท่านพร้อมทำงานทันทีมีทุกข์ร่วมปรึกษามีปัญหาร่วมแก้ไขเลือกสมาชิกสภาเทศบาลตำบลปากท่อเขตหนึ่งโปรดเลือกนางสาวแจ่มวิริยพิพัฒน์
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม
หรือเจ๊แจ่มเบอร์สิบห้าเบอร์สิบห้าเบอร์สิบห้าผู้สมัครอิสระพร้อมเป็นคนของประชาชนเพื่อประชาชนหัวใจคือพี่น้องประชาชนเท่านั้นเลือกนางสาวแจ่มวิริยพิพัฒน์หรือเจ๊แจ่มเบอร์สิบห้าเบอร์สิบห้าเบอร์สิบห้าอย่าลืมวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลปากท่อเขตหนึ่งโปรดเลือกนางสาวแจ่มวิริยพิพัฒน์หรือเจ๊แจ่มเบอร์สิบห้าเบอร์สิบห้าเบอร์สิบห้า ยี่สิบแปด มีนาคมเข้าคูหากาเบอร์สิบห้าเบอร์สิบห้าเบอร์สิบห้า
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไหร่มันจะไปจบที่ตรงไหนแต่จะยังไงก็ต้องไป ให้ถึง ที่สุดถ้ามันจะไม่คุ้มแต่มันก็ดีที่ยังน้อยได้จดจำว่าครั้งหนึ่งเคยก้าวไปแค่คนที่เชื่อในความฝันจะเหน็ดจะเหนื่อยก็ยังต้อง เดินต่อไป ฉันท้อแท้สักกี่ทียังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจแม้ท้อแท้สักกี่ทียังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจ